นะครับพี่น้องครับ อยู่กันมาหนึ่งเดือนเต็มๆนะครับตอนนี้เรากำลังจะเดินทางกลับบ้านที่จังหวัดอุบลราชธานี กลับเข้าค่ายเจ้านี่คอยเสียกนะครับ ระวังครับพี่น้องครับ อุปกรณ์ ปัญญาครับ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เต็ม สตรีมคัดมองดี
ติดแลกเด้อลูกพี่เด้อวันนี้เด้อ ใส่แลกเทิงราคาวันนี้
ดีครับ เต็มเลย
รถตู้ก็บ่พอกันสิหลายวันนี้
อันนี้คือเอาไปเอาไปเบิดได้นี่ เอาไปให้ประธานทางเอาไปส่ง แล้วอีกสองลัง ฝากประธานทางไว้ ตั้งมาเอาในเรือเนี่ย ประธานได้ขึ้นเอานั่งตักเอา ฮะ ยา เป็นของยศพินโย
เพื่อนเช่าอย่างเดียว
ฮะ
ว้าวคือเพิ่นเอามาแต่เฮือนนี่ได้อยู่นี่
เป็นยศพินโย
ข้าแต่กระเจเต้นหก
สถานครับนี่ครับ
ท่านมาเก็บเอาก็จะเอาเบิก
นี่คือสถานที่ อยู่ที่กินนะครับระยะเวลาหนึ่งเดือนนะครับ
บ่ใจสู้
ก็เตรียมตัวเก็บของครับตอนมากอะ ได้อยู่ สูบดังออกทวนทวน สังไฟ นี่ก็เตรียมนะครับ
เต็มแน่นเลย
นี่ก็เตรียมนะครับ ประธานห้างนะครับ
ครับผม
นะ รถขนอีตัวนี้โอ้ยฟู
อนาถาฟิล์ม
อนาถาฟิล์มครับเรื่องนี้แน่นอน เครื่องครัว
โซลาร์เซลล์
โอ้มีหดโซลาร์เซลล์พร้อม
เอามาจากบ้าน
นี่ครับเครื่องครัวของเราครับ การอยู่การกินนี่ครับ กินจนเหลือครับพี่น้องครับ
อีกคันหนึ่งนั้นเต็มหลังรถยศเลย
โอ้ยขั้นหนึ่งไปเท่าไหร่
ยศเอาออกไป
เดินเดินทางแล้ว
มีอันนี้ด้วยนะ
มีอะไรครับ โอ้ โอ้นี่วะเนี่ยอยู่เนี่ยกิน
หายง่ายนะ ระวังปิวนะไว้ที่เดิมนะ
มาจาน
ระวัง
นี่ครับ
นี่ได้บ่
กำลังขนของ
อะไรปิวอ่ะ
สังเกียรติ
อันนี้เหรอ
เรามาถึงนักน้อยต่ำ
การอยู่การกินนี่ครับสุดยอดโอ้ยอนาถาฟิล์มนะครับเร็วนี้แน่นอนนะครับ อนาถาไปก่อนอนาถาไปก่อนอันนี้ อันนี้ฝากประธานห้างกลับไปด้วยนะ เนี่ยคนยางตัวนี้ เอามาบริใส่เลย <laughs> ตัวไม่เตอตัวไม่เตอจอไม่เตอมาอย่างดี ใส่ได้มือเดียวมือแรก
อันนี้มันคนพิการยังเหรอ
มือสองมาไม่มีเลย
มันคนพิการยังเหรอ
อืม บรรยากาศนะครับทีมงานของเรานะครับภูพานชื่ออื่น กำลังเดินทางกลับ
มือนั้นก็ลืม
จากกันวันนี้นะครับ
มือเอารถ
เพื่อเจอ
ครับ
กันในวันข้างหน้าเนาะ
ในวันที่ดีกว่าเดิม
ดีกว่าเดิม ฝากติดตามด้วยนะครับเราจะถ่ายวันไหนเนี่ยนะครับว่า
ภาคสองใช่ไหมครับ
ภาคสอง
ว่าจะถ่ายเดือนหน้าอยู่ครับผม
<laughs> ภาคสองแต่เดือนหน้าโอ้ตัดพัดปลาเหลี่ยมเดียวทั้งก้อนเนาะ ถ่ายภาคสองเลย แสดงว่าถ่ายมาเนี่ยตัดทีเดียวเนาะ ตัดทีเดียวสองภาคเลย ปล่อยแม่เหมือนเดียวกันเลยภาคหนึ่งภาคสองแต่สู้ทีเดียวมึงเอาหลด
เอาสี่ชั่วโมง
ยางออกลงหนึ่ง
เออ
บ่เอาใส่กันเลยเอาสี่ชั่วโมงเลยตอนนี้เบิ่งแล้วก็นั่งต่อ
เออต่อกันเลยเนาะ
ออกนี่ปึ๊บเนี่ยเขาอีกเบิ้งภาคสองเลย
เออ
ซื้อตัวสองใบเลย
ปล่อยสองผากเลย
บ่ร่วมกันเลยหลังหนึ่งสองอ่ะให้ร่วมกันเลย
ยังครับ
เบิ่งภาคนี้
พี่คันออกบ่
ครับ
ปุ๊บก็ต้องลุกเลยนั่งอยู่หาสี่ชั่วโมง
คันออกได้อยู่เนาะ
ท่านออกได้ครับ
รับประมาณสองสามตื่นอ่ะตื่นแล้วเบิ่ง
เก็บ ผักหนึ่งผักสองซ้ายความกันมาสั่นเราเป็นตะขักเลยปรากฏการณ์ใหม่นะครับ ของอนาถาฟิล์มของเรานะครับ โอ้ผมกลับเป็น คำเอวเราจอกอยู่ โอ้สมกเอาเห็นแล้วเนี่ยเอาเมื่อเมื่อเห็นแล้วเนี่ย
รถไฟไหมเนาะ
เป็นหลังรถไฟ
อันนี้คือมีมูลค่าจะได้นี่
สโมก
ถามหาเลย
ขั้นหนังร้อยล้านนี่ตำนานนี่นี่
ถือเขาลงหนังเลย
ถังสโมกร้อยล้านนี่นี่
ไม่มีสโมกเข้าลงไม่ได้
ทำไม่ได้ครับ จูดกันทั้งวันทั้งคืน จนไข่แตกกันเลยทีเดียว
ไฟลงกอง
ไข่ทั้งกองย้อนสโมกอันเดียวเลยนะ เมื่อแรกครับใบยุค่าจนว่าอันจนเบิดเนาะจนเปลี่ยน ปวดกันนะครับบรรยากาศนี่ครับรีสอร์ทตรงนี้นะครับ เรียบร้อย ครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับที่เราได้มาอยู่ มาแล้วทีเนาะ
แล้ว
ลูกพี่กับทุกทีจนลูกอันสัตว์ที่จนลูกพี่จนนี่โทษน้ำ ว่าขอค่าจักเถื่อ
ดูนี่ก็ลำบาก
อืมไป มองมาจักเถื่ออะไร มวนนายไปเด็กนี่เนาะอืม ทาน เก็บของแล้วครับเรียบร้อยครับย้ายสถานที่ย้ายโลนะครับกลับบ้านใครบ้านมันโอ้ยอย่างก็มี สุดยอดครับกินผัดกันเถอะเก่าเนาะ ได้อีกหนึ่งบรรยากาศนะครับที่เราอยู่ร่วมกันมาระยะเวลาหนึ่งเดือน โอ้จันป่องคนใหม่กับเพื่อนนะครับเต็นท์ บางคนก็นอนเต็นท์นะครับ นั่งกินจนเหลือครับพี่น้องครับ นะ เย็บ มะนาวครับทานนั้นกันเดียวมะนาวเลย
คนบนตัวข้ามเลย
อืมก็ฝน นี่ก็ห้องนะครับนี่ หัวเพื่ออยู่เนี่ยนี่ เก็บฮะ เก็บเบิดเลยเด้อ หมวกหมอน นะครับนี่ครับสถานที่นอนครับ นอนกองกัน หลายห้องครับพี่น้องครับ
ต้องไปอะไรเนาะผู้กำกับเทียม
ทีมระบาดนี่ท่านั่งเนี่ยก็ทีมวัตถุยาง ทีมกันพาพันข้อ นะนี่นะครับพี่น้องเอาบรรยากาศก่อนจากกันนะครับ ในวันนี้ เพื่อเจอกันในวันหน้านะครับฝากไว้ครับพี่น้องครับภูพานสะอื้นในเร็วนี้แน่นอน ครับอ่ะ
แล้ว
สวัสดีครับ
มันเยอะ
อืมจ้า